สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามาพบกันเช้าวันที่ 22 ตรงกับวันพุธเนาะ วันนี้พี่อ้อยก็ มาถ่ายทำการทำกะปิให้ดูเนาะ หลังจากที่เรา หมักเกลือแล้วก็โขลกตากแดดได้สัก3 วัน แล้วเราก็มาโขลกให้มันละเอียดแล้วก็ไปตากอีกที เดี๋ยวเรามาดูกันนะเพื่อนๆ อะไร อะไร ถ้าคนเขา ขี้เกียจตำเขาก็จะเอาใส่เครื่องปั่นเอาเนาะ แต่ทีนี้พี่อ้อยมีความรู้สึกว่าพี่อ้อยใส่เครื่องปั่นเคยใส่เครื่องปั่นแล้ว พอมันปั่นละเอียดแล้วมันเอาออกจากโถยากมันเอาออกไม่หมดพี่น้อง พอออกไม่หมดแล้วมันเสียดาย พี่อ้อยก็เลย ตำเอา ออกกำลังกายเป็นในตัวเนาะเพื่อนๆมันไม่เยอะหรอก ตำสัก2-3ครกก็เสร็จกัน แล้วเรามาพูดถึงเรื่อง ที่น้องๆยูทูบเบอร์สายลุงพล เขามาทำ ความดีในการมาแจกผ้าห่ม อยู่ที่อำเภอหล่มเก่าเนาะ โรงเรียนปงห้วยปรง น้ำ เมื่อวานพี่อ้อยว่าจะไป แต่ดันมาท้องเสียซะงั้นเลยอดไปหาน้องๆกันเลย เพราะว่าถ้าทางไปจากทางพิโลกเนาะ มันใกล้นิดเดียว มันใกล้แต่เหมือนไกลเพราะว่าถนนหนทางเนาะ ตามที่พี่อ้อย search ดูใน Google Map 164 กิโล แต่จากกกอกมา500 กว่า 500 กว่าโล ถ้ามันทางถนนมันเส้นมันตรงๆเหมือนไป กรุงเทพก็ดีเนาะอันนี้มันขึ้นเขาลงห้วยอะ ถ้าไม่เซียนไม่ฝีมือจริงๆนะพี่อ้อยแนะนำนะ อย่าขับนะ ถามว่าพี่อ้อยไปได้ไหมพี่อ้อยไปได้ไปในรูปแบบของพี่อ้อยคือ ค่อยๆคลานไปเนาะเพื่อนๆค่อยๆคืบคลานไป ค่อยๆคลาน เดี๋ยวพี่อ้อยเอาน้ำหมักที่พี่อ้อยทำมาให้ดูน้ำหมักอันนี้สูตร ไข่ไก่ ไข่ไก่อันนี้สูตรนมสด เนี่ยเห็นไหมมันแยกชั้นตะกอนเรามาเขย่าขวดมัน ปิดฝาแล้วก็เขย่าขวดให้มันเข้ากันอีก น่าจะได้แล้ววันนี้น่าจะได้เดี๋ยวพี่อ้อยไปผสม เขย่าให้มันเข้ากันอย่างนี้แหละ เปิดฝาเขย่าขวดเปิดฝาเดี๋ยวมันก็แยกชั้นเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวเราเอาไปผสม น้ำแล้วรดน้ำผัก วันนี้พี่อ้อยได้น้ำซาวข้าวมาแล้ว แต่ว่าขอเบรกก่อน เพราะว่า เราจะทำกะปิ เราต้องเขย่าแล้วก็ต้องเปิดฝาคลายให้มันหลวมๆเพื่อไม่ให้มันเป็นแก๊สมันระเบิด พี่น้องได้ยินเสียงฮู้ฮู้ เสียงนกพิราบมันร้อง เราก็ไม่ต้องเอาละเอียดมาก จนจิ๊บขนาดนั้นนะเนาะ เพราะยังไงเรามาทำกินเราก็ต้องมาโขลกอยู่ดี โอเค ครกที่สองผ่านไป เปิด YouTube ดูน้องๆบอกว่าที่นู่น 16 องศา ที่นี่ที่ คุยม่วงของพี่ 17 มันก็ไม่ต่างกันนะ ไม่หนาวมากพี่ว่ากกอกหนาวมากกว่า แต่ต้นอ้อน้องต้นอ้อ <laughs> ดูนางจะ หนาวกว่าใครปกติเนาะ น้องเขาบอกว่าน้องเป็นคนขี้หนาว แบ่งทำสองครก ตำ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  เดี๋ยวพี่อ้อยจะ ถ้าวันไหนพี่อ้อยไม่ขายนะ วันนี้ไม่ได้เอาเก็บไว้ วันนี้ก็น่าจะได้อยู่ร่วมๆอยู่สัก 3-4 โล พี่อ้อยไปขายหมดแล้ว โลละ60-70 บาทเองพี่น้องเอ้ย ถ้าน้ำมันลดเขาก็ไปดักเอา โขกๆนี่ก็ไปตากแดดอีก 2-3 แดด แล้วค่อยเก็บใส่กระปุก ก่อนจะเก็บก็ต้องโขกอีกว่าไม่รู้ โขกให้มันเนียนนะเนาะ ยังไงก็พี่อ้อยก็ขอฝากช่องพี่อ้อยให้เพื่อนๆเข้ามากดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ให้พี่อ้อยด้วยนะคะ ตอนนี้พี่อ้อยสะสมยอดชั่วโมง บางวันก็ขึ้นเยอะ บางวันก็ไม่ได้ขึ้นเอาเสียเลย วันนี้เราจะมาทำอันเมนูอะไรกินไม่รู้ หาหมูหาอะไร ที่มันมีอยู่ในตู้เย็น น่าจะแกงอ่อม เราจะแกงอ่อมหมูสับ มันลื่นจับน้ำมือลื่น อยากให้หนาวสักครึ่งปีนะพี่น้องมันอยู่ง่ายดี แต่ชาวไร่ชาวนาเขาก็บ่ชอบแล้ว นี่คือการทำกะปิเนาะ ถ้าเป็นโรงงานใหญ่ๆเขาก็ใช้เครื่องบด บดแล้วก็ไปตากแดดหรือว่าไปอบนะ ครั้งแรกของพี่อ้อยนะที่ ทำ กุ้งเยอะ เราไม่ได้ซื้อเราก็ไปถามสูตรมา กุ้งโลนึงเกลือ1 ขีด จบ มันต้องเป็นนะมันก็เค็มๆอยู่ เค็มมากไหม ก็ไม่เค็มมากพอดีพอดี หมดแค่แล้ว <coughs> เดี๋ยวคลิปนี้พี่อ้อยโอ้งั้นนะเดี๋ยวเอา9 นาทีเลยตอนนี้โอ้10 นาทีเลย วิถีของ บ้านนอก ชนบทก็เป็นแบบนี้แหละเนาะเพื่อนๆมีอะไรใกล้ตัว เอามาทำอะไรได้เราก็หยิบจับมาทำ กุ้งเราไม่ได้ซื้อ เกลือแล้วก็ใช้นิดหน่อย เห็นสามีเราทำอะไรก็ไม่อร่อยเลยจ้ะเพื่อนๆสามีอะ เที่ยวชอบไปขอเขาเราไม่ชอบ หนูก็เลยทำไว้ ถามว่าพี่อ้อยกินไหม ก็ ไม่ใช่อาหารหลักเนาะพี่อ้อยไม่ชอบของเค็มๆพี่อ้อยก็ ทำไว้ให้เขา คลิปนี้พี่อ้อยก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ